มีผู้ใช้งานรถมอเตอร์ไซค์หลายท่านครับเวลาไปตามร้านน้ำมันเครื่องแล้วก็ไปซื้อน้ำมันมาใช้เองคราวนี้เนี่ยก็จะมีข้อสงสัยว่าตัวเองใช้น้ำมันเครื่องสำหรับสี่จังหวะอยู่ใช้รถสี่จังหวะอยู่จะต้องใช้น้ำมันแบบไหนหรือว่าใครที่ใช้น้ำมันเครื่องสำหรับรถสองจังหวะอยู่เราต้องใช้น้ำมันแบบไหนวันนี้เรามาดูกันครับน้ำมันเครื่องสำหรับสองจังหวะเขาจะมีเขียนไว้เลยครับว่าเป็น ทู ที ก็คือ สอง ที คือสอง stroke นะครับตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยก็จะใส่สารเพื่อลดควันขาวเข้าไปเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะเนี่ยยังมีในเรื่องของเอ่อต้องการลดมลภาวะนะครับดังนั้นเนี่ยคุณสมบัติของน้ำมันสองจังหวะจะต้องลดควันขาวนะครับลดควันจากท่อไอเสีย ดังนั้นเนี่ยในการใช้งานของมันเนี่ยก็จะเติมไปแล้วคุณสมบัติของน้ำมันออโต้ลูปหรือน้ำมัน สอง ที หรือ ทู ที ตัวนี้เนี่ย ก็จะสามารถไปรวมตัวกับเชื้อเพลิงและเผาไหม้พร้อมกันแล้วออกมาเป็นควันนะครับ อย่างที่เราบอกไปว่าจะต้องลดควันขาวเท่านั้นเพื่อป้องกันมลภาวะที่ออกไปสู่สิ่งแวดล้อมนะครับ ในส่วนของน้ำมันมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะตัวนี้เขาจะเขียนไว้เลยครับว่าเป็นสี่แล้วก็ต่อด้วยตัว T นะครับตัวนี้คือ four stroke หรือสี่จังหวะตัวนี้จะเป็นการใช้งานเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับของรถมอเตอร์ไซค์เป็นการหล่อลื่นรถมอเตอร์ไซค์ดังนั้นการออกแบบของบริษัทผู้ผลิตน้ำมันจะไม่เหมือนกัน สี่ ที ไม่ควรเอาไปใส่แทนสองจังหวะ สอง ที ไม่ควรเอาไปใส่แทนรถสี่จังหวะครับเพราะว่าการออกแบบการใช้งานนั้นแตกต่างกันในขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญเลยครับในตัวของน้ำมันสองจังหวะจุดว่าไฟหรือจุดที่ทำให้เกิดไฟลุกขึ้นได้เนี่ยมันจะต่ำกว่าตัวสี่จังหวะดังนั้นเนี่ยท่านไม่ควรไปใช้งานเติมผิดประเภทนะครับนี่คือข้อควรระวัง รับรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆหรือเข้าไปซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์ apollo thai dot com และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้ที่เพจ Facebook Apollo Thailand และ YouTube Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ